ส้ม เยลลี่ส้มเขียวหวานเด้งดึงจัง
오.
ส้มเขียวหวานเปรี้ยวมาก อืมของฉันดีจริงเหรอ
오.
โอ้ลอกผิวออกมาได้ด้วย มันคือเยลลี่ คนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ ของฉัน ฉันขออันธรรมดา โอ้เยลลี่นี่ แผ่นเยลลี่ รสมะม่วงถังหูลู่ส้มจี๊ด อืมอร่อยมาก เปรี้ยวหวานเลยหนึ่งสองสาม วุ้นนางเงือก แปลกจังเลย เหนียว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  โอ้ยเจ็บฟัน ขนมเคี้ยวเพลิน รสฟักทองพุดดิ้งส้มเขียวหวาน รสชาติแปลกๆ อร่อยนะเนี่ย เยลลี่ส้มเขียวหวานเยลลี่ใครกินได้มากกว่ากัน เริ่มได้ รสชาติเหมือนส้มเขียวหวานจริงๆอืมอร่อยแจกันกินได้ โอ้รสชาติเหมือนดอกกุหลาบจริงๆที่นี่แจกัน หวีกินได้เจ๋งสุดๆเจ๋งสุดๆ อืมอร่อยมาการองขนมโซดาคนชนะได้เลือกปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ ในคำเดียว รสชีส หวาอร่อยมาก เหมือนฟองสบู่เลย อมยิ้ม อืม อร่อย สอง สาม ลาก่อน